ถ้าเราแวดล้อมด้วยคนที่ไม่ดีควรทำอย่างไรครับครู ถ้าคุณแวดล้อมด้วยคนที่ไม่ดี คุณเปลี่ยนคนรอบตัวคุณ คุณจะเหนื่อยหน่อย ครูไม่ได้บอกว่าคุณเปลี่ยนคนรอบตัวคุณไม่ได้นะ ฟังครูให้ดีนะ มีสองวิธี เปลี่ยนตัวเอง กับเปลี่ยนคนอื่น เปลี่ยนตัวเองง่ายกว่า เปลี่ยนคนอื่นต้องใช้พลังจิตในการโน้มน้าวเขาเยอะมาก แต่ไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนคนไม่ได้ เราเปลี่ยนคนได้ แต่เราจะเหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวเองคืออะไร คุณเชื่อเรื่องพลังงานไหม ไม่เชื่ออยากลองก็ได้นะ เรื่องพลังงานอย่าไปลองของ คุณได้เจอของดี เพราะมันคือตัวคุณจิตคุณ โดยตรง น่ากลัวมากเรื่องพลังงาน ที่คุณแวดล้อมด้วยคนแบบไหน คุณมีพลังงานใกล้เคียงกับคนแบบนั้นอยู่ในตอนนี้ แล้วคุณอยากจะหนีออกไปจากวงโคจรนั้น คุณต้องปรับระดับพลังงานของคุณให้สูงขึ้นไปเลย ไม่คุณหรือเขาก็ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งก้าวขาออกไปจากชีวิตซึ่งกันและกัน คนพลังงานไม่เท่ากันอยู่ใกล้กันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรืออะไรนะ มันคุยกันไม่รู้เรื่อง จิตมันคนละชั้นพลังงาน อยู่คนละความศรัทธา อยู่คนละแรงสั่นสะเทือน อยู่คนคนละจุดเป้าหมายในชีวิต อย่างเรามาเจอกันเรามีแรงสั่นสะเทือนเดียวกัน เราอยากประสบความสำเร็จถูกไหม เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นถูกไหม เราสั่นสะเทือนอยู่ในคลื่นของคนที่ต้องการประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนตัวเองกับเปลี่ยนคนอื่น เปลี่ยนตัวเองง่ายกว่า